ต้องบอกว่าถึงแม้การประเมิน ITA ในปีนี้จะไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงรายละเอียดหลักเกณฑ์อะไรมากนักนะครับ หลายๆท่านที่ได้ดูคู่มือการประเมิน ITA ก็คงจะรู้สึกว่าเนื้อหาการประเมิน ITA ในปีนี้เนี่ยมันก็คล้ายๆกับปีที่ผ่านมา แต่ถ้าดูในรายละเอียดข้อเท็จจริง ในข้อคำถามหลายๆข้อก็จะเห็นได้ว่ามันมีการปรับเปลี่ยนข้อคำถามพอสมควร แล้ว
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
ข้อคำถามที่มีการปรับเปลี่ยนเนี่ยก็เป็นข้อคำถามที่ใหม่กับทุกหน่วยงาน นะครับตัวเครื่องมือการประเมิน ITA เองในปีนี้ตัวหน้าจอก็มีการปรับเปลี่ยนเช่นเดียวกัน
ใช่ครับ
หน้า User Interface ในระบบ ไอ ที เอ เอส นะครับไปจนถึงตัวข้อคำถามรายละเอียดต่างๆ วันนี้สิ่งที่ทุกคนสงสัย สิ่งที่ทุกคนตั้งคำถาม สิ่งที่ทุกคนถกเถียงกันมา ตลอดทั้งวันที่ผ่านมา คืนนี้ผมเองนะครับ แล้วก็มิวแล้วก็เดีย เราจะมาคุยกันถึงสิ่งที่ทุกคนกำลังถกเถียงกันอยู่ตลอดช่วงวันที่ผ่านมา
ใช่ค่ะ
ว่ามันมีประเด็นอะไรบ้างที่ทุกคนสงสัยและจะทำอย่างไรให้กระบวนการประเมิน ITA มันผ่านไปได้
อืมเราก็พยายามรวบรวมนะคะพี่แดน
นะครับ กระบวน ใช่กระบวนการประเมิน ITA ในปีนี้จริงๆแล้วมันก็คล้ายๆกับทุกๆปีที่ผ่านมาก็คือมีการกำหนด เป็นปฏิทินขั้นตอนการประเมิน ITA ไว้ และในปฏิทินขั้นตอนการประเมิน ITA ก็เหมือนกับบันไดที่แต่ละหน่วยงานจะต้องค่อยๆเดินกันไปทีละ step ทีละ step
ใช่ครับ
เริ่มตั้งแต่กระบวนการลงทะเบียน กระบวนการนำเข้าข้อมูล การประชาสัมพันธ์ให้คนเข้ามามีส่วนร่วมในการตอบ
เข้ามาตอบ
ไปจนถึงการตอบแบบวัด โอ ไอ ที
ใช่ครับ
เราไปกันทีละขั้นเลยดีไหมครับ
ดีค่ะ
ดีครับ
เอาขั้นตอนแรกกันก่อนก็คือเรื่องของการลงทะเบียนเข้าร่วมการประเมิน ITA หลายคนสงสัยว่าการลงทะเบียนเข้าร่วมการประเมิน ITA จริงๆแล้วมันคืออะไรครับเดีย
อ๋อจริงๆแล้วการลงทะเบียนเข้าร่วมการประเมินนะคะว่าง่ายๆก็คือเพื่ออัปเดตข้อมูลนะคะของผู้ที่เป็นแอดมินของหน่วยงานหรือว่าแม้กระทั่งผู้บริหารหน่วยงานว่ายังเป็นท่านเดิมหรือเปล่านะคะซึ่งการลงทะเบียนเข้าใช้ระบบเนี่ยง่ายๆเลยนะคะก็คือกรอกเพียงแค่ username กับ password ที่หน่วยงานได้รับทั้งในส่วนของแอดมินนะคะแล้วก็ในส่วนของผู้ผู้บริหารกรอกเข้าไปแล้วนะคะก็จะขึ้นหน้าจอนะคะที่ให้ท่านนะคะอัปเดตข้อมูลว่ารายชื่อนะคะผู้รับผิดชอบหรือว่าผู้ที่เป็นแอดมินเนี่ยยังคนเดิมไหมนะคะเบอร์โทรศัพท์นะคะต้องเป็นเบอร์โทรศัพท์ที่เป็นเบอร์โทรศัพท์ที่ท่านสามารถให้สำนักงานปปช.ติดต่อได้นะคะนอกจากนั้นอีเมลนะคะที่ต้องอัปเดตก็จะมีอีเมลด้วยนะคะในส่วนนี้แล้วก็กดยืนยันไปค่ะ
ต้องใส่รูปด้วยไหมฮะ
ใส่รูปด้วยค่ะรูป
เอาเป็นรูปส่วนตัว
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ใช่ไหมฮะ
รูปนี้ต้องเป็นรูปสัญลักษณ์ของหน่วยงานนะคะไม่เกินสิบเมกะไบต์ค่ะ
อืม อืมจากนั้นกดบันทึก
ใช่ค่ะ
กดบันทึกเสร็จปุ๊บมันเข้าสู่หน้าแรกในระบบ ไอ ที เอส ตรงนี้เสร็จขั้นตอนเลยไหมครับ
เสร็จขั้น
ของการลงทะเบียน
ถูกต้องค่ะ
อ๋อเพราะฉะนั้นง่ายมากเลยก็คือการอัปเดตข้อมูลให้เป็นปัจจุบัน
ค่ะ
เป็นข้อมูลที่สามารถติดต่อได้
ใช่ค่ะ
ข้อมูลจะรั่วไหมครับเนี่ยใส่เบอร์โทรส่วนตัวไป
ไม่รั่วค่ะเราพยายามเราพยายามมีการที่ปกป้องข้อมูลเต็มที่นะคะระบบก็พยายามสร้างขึ้นมาแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่าไว้ใจนะคะ <laughs> ล้อเล่นค่ะ
เรียก ก็ไม่ต้องกังวลคือ
ค่ะ
ใช่ครับ
ข้อมูลเนี้ยจะอยู่ที่สำนักงานปปช
ถูกต้องค่ะ
ใช่ครับ
แล้วก็เอาจริงๆก็คือสำนักงานปปชก็จะไม่โทรหาท่านหรอกถ้าเกิดว่าไม่ได้มีข้อขัดข้องหรือเหตุฉุกเฉินอะไร
อืม ใช่ค่ะ
ครับพอลงทะเบียนเสร็จปุ๊บทั้งในส่วนของ user ของแอดมินที่ขึ้นต้นด้วยตัว A
อืม
กับ user ของผู้บริหารที่ขึ้นต้นด้วยตัว T ขั้นตอนต่อไปเป็นขั้นตอนของการนำเข้าข้อมูลใช่ไหมครับ
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
ต้องทำอะไรบ้างฮะ
ส่วนขั้นตอนของการนำเข้าข้อมูลนะคะสำหรับข้อมูล ไอ ไอ ที นะคะ หรือว่าผู้มีส่วนได้ส่วนเสียภายในเนี่ย เหมือนปีที่แล้วเลยนะคะ ท่านนำเข้าเพียงแค่จำนวนนะคะ ของผู้ที่ทำงานกับหน่วยงานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้บริหารก็ดีนะคะ เจ้าหน้าที่ก็ดี หรือแม้แต่นะคะ ตำแหน่งจ้างเหมาบริการที่ทำงานต่อเนื่องนะคะ เกินกว่าหนึ่งปีนะคะ ประมาณแล้วก็ใส่ข้อมูลเข้าไปในระบบ ระบบก็จะคำนวณค่าขั้นต่ำนะคะ ที่จะต้องทำการเก็บข้อมูลค่ะ
หนึ่งปีเนี่ยมันคือยังไงมิวเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมฮะหนึ่งปีตั้งแต่วันที่เท่าไหร่
อืม
จริงๆแล้วหนึ่งปีนะครับเราตัดณวันที่หนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนั่นแปลว่าณวันที่หนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกท่านใดที่ทำงานอยู่ในหน่วยงาน
อืม
มาครบหนึ่งปีขึ้นไปเนี่ยสามารถเข้ามามีส่วนร่วมในการตอบแบบวัด ไอ ไอ ที ของหน่วยงานนั้นๆได้ครับ
แสดงว่าถ้าเขามาปฏิบัติงานตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยสิบห้า
ใช่ครับ
ได้ละ
ได้แล้ว
แต่ถ้าเกิดว่ามาหลังหนึ่งมกราเช่นมาวันที่ห้ามาวันที่สิบมาวันที่สองมกราได้ไหม
จะยังไม่เป็นกลุ่มเป้าหมายในปีนี้ครับ
ยังไม่เป็น ไอ ไอที
ใช่ครับยังไม่เป็น ไอ ไอ ที ในปีนี้
อืม
เนื่องจากว่าปฏิบัติงานไม่ถึงหนึ่งปีแล้วทำไมต้องปฏิบัติงานหนึ่งปีขึ้นไปครับ
ใช่ครับ เพราะว่าในข้อคำถาม ไอ ที เอ เนี่ยจะมีข้อคำถามที่ถามย้อน
อืม
ถามการรับรู้ถึงการดำเนินงานตลอดทั้งปีนะครับในข้อคำถามที่ถามย้อนไปทั้งปีเนี่ยหรือปีที่ผ่านมาเนี่ยถ้าไม่อยู่ในหน่วยงาน
อืม อืม
นะครับหรือมีการรับรู้ในเรื่องของการเปรียบเทียบระหว่างปีที่ผ่านมากับปีนี้ว่าดีขึ้นหรือแตกต่างอย่างไรเนี่ยจะไม่สามารถที่จะให้ข้อมูลได้อย่างรอบด้านครับ
อืมมีคนถามถึงเรื่องของจำนวนกลุ่มตัวอย่าง คือหลังจากที่เดียบอกว่าให้ระบุจำนวนคนที่ปฏิบัติงานมาไม่น้อยกว่าหนึ่งปีใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
พอเราระบุคนที่ปฏิบัติงานไม่น้อยกว่าหนึ่งปีเนี่ยครบเสร็จปุ๊บ ระบบจะคำนวณกลุ่มตัวอย่างขั้นต่ำให้
ใช่ครับ
กลุ่มตัวอย่างขั้นต่ำเนี่ยคืออะไรจำนวนเท่าไหร่
ครับกลุ่มตัวอย่างขั้นต่ำเนี่ยจริงๆแล้วก็คือว่า กรอกมาจำนวนเท่าไหร่ระบบคิดค่าขั้นต่ำให้ค่าขั้นต่ำเนี่ยคิด สิบเปอร์เซ็นต์
สิบเปอร์เซ็นต์
สิบเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนทั้งหมดขั้นต่ำคือสามสิบ
อืม
นั่นแปลว่าถ้าน้อยกว่าสามร้อยคนลงมาเนี่ยก็คือสามสิบนะครับแต่ถ้าน้อยกว่าสามสิบล่ะก็คือเก็บทั้งหมดครับ
อืม
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
เต็มแต่ว่าขั้นสูงของเราก็คือสี่ร้อยคนขึ้นไป
อืม
แต่อย่างไรก็ตามครับพี่แดนหลายหน่วยงานเนี่ยชอบถามว่าตอบถึงขั้นต่ำแล้วตอบอีกได้ไหมจริงๆแล้วนะครับเราสามารถที่จะตอบได้ถึง
อืม
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม
อืม
ท่านมี หนึ่งพัน คน ห้าพัน คนท่านตอบได้ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มได้เลยครับ
เอาให้เห็นภาพชัดๆมี หนึ่งพัน คนกลุ่มตัวอย่างขั้นต่ำคือเท่าไหร่
หนึ่งร้อย คนครับ
หนึ่งร้อยคน ถ้ามี เจ้าหน้าที่สมมุตินะครับ ไอ ไอ ที
ครับ
มีเจ้าหน้าที่อยู่ทั้งหมด หกสิบ คน
หกสิบคน
กลุ่มตัวอย่างขั้นต่ำคือเท่าไหร่
ถ้าคิดร้อยละสิบเนี่ยหกสิบคือหกแต่ว่าขั้นต่ำที่เรากำหนดเอาไว้คือสามสิบนั่นแปลว่าถ้าท่านมีคนหกสิบคนต้องตอบไม่น้อยกว่าสามสิบคนครับ
อืม อืม แล้วถ้าสมมุติรัฐวิสาหกิจใหญ่ๆเลย
ใหญ่ๆเลย
มีบุคลากรหลายหมื่นคน
ครับ
มี สองหมื่น คน
ครับ
อ่ะ มีเอางี้มี หกหมื่น ไปเลย
มีหกหมื่นใช่ไหมครับ
มีหกหมื่น คน
เรากำหนดไว้ว่ากลุ่มตัวอย่างประชากรเนี่ยประชากรนะครับตั้งแต่ สี่พัน คนขึ้นไปเราเก็บ สี่ร้อย ตัวอย่างขึ้นไปเช่นเดียวกันถ้าอยู่ในเกณฑ์นี้นะครับอย่างเช่น หกหมื่น คนเนี่ยท่านสามารถตอบตั้งแต่ สี่ร้อย คนขึ้นไปได้นะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยอยากจะเชิญชวนนะครับ หกหมื่น ได้สัก สามหมื่น จะเป็นพระคุณอย่างยิ่งนะครับ <laughs> เพราะว่าการตอบมาเยอะๆเนี่ยมันทำให้เราได้ข้อมูลที่มีความชัดเจนนะครับเรามีอุดมคติว่าถ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มเนี่ยสะท้อนได้อย่างแน่นอนครับว่าสถานการณ์ภายในองค์กรเป็นอย่างไรครับ
ทีนี้ไอ้พวกกลุ่มตัวอย่างขั้นต่ำที่เราคุยมาเมื่อกี้เนี่ยเอาจริงๆหน่วยงานเขาต้องมานั่งคำนวณไหมหรือระบบคำนวณให้เลย
ระบบคำนวณให้นะครับสามารถดูในหน้าติดตามสถานะได้มันจะแจ้งขึ้นมาเลยครับว่าค่าขั้นต่ำที่เราต้องตอบเนี่ยมีจำนวนเท่าไหร่และปัจจุบันตอบไปกี่คนแล้วนะครับเราจะได้มอนิเตอร์การทำงานของเราได้ประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมได้นะครับ
พอระบุจำนวน ไอ ไอ ที เสร็จปุ๊บใช่ไหมครับกดส่งขออนุมัติเสร็จปุ๊บผู้บริหารก็ต้องมาทำหน้าที่ในการตรวจดูข้อมูล
ใช่ครับ
ว่าถูกต้องหรือไม่
ใช่ครับระบบ ไอ ที เอส เนี่ยทุกขั้นตอนทุกเครื่องมือครับพี่พี่เดียพี่แดนครับเอ่อทุกขั้นตอนทุกเครื่องมือเนี่ยจะต้องทำสองคนก็คือแอดมินเป็นคนกรอกข้อมูลและผู้บริหารนะครับจะเป็นคน approve ข้อมูลคือเช็คว่ามีความถูกต้องก่อนที่ข้อมูลเหล่านี้จะไหลมายังถังระบบข้อมูลของปปช.ครับ
สองคนเป็นอย่างน้อยที่ต้องใช้งานระบบ ไอ ที เอส
ใช่ครับ
แต่ว่าหลังบ้านเนี่ยเวลาท่านรวบรวมข้อมูลมาเช่นข้อมูลจากสำนักกสำนักขอกอง A กอง B กอง C เนี่ย
ครับ
ก็ต้องไปสอบถามมาด้วยเพราะบางทีอาจจะมีบุคลากรที่เป็นพนักงานจ้างเหมาบริการที่อยู่ในแต่ละสำนักหรืออะไรอย่างนี้
ใช่ครับ
ทางสำนักบริหารทรัพยากรบุคคลหรือกจหรือ เอช อาร์ ของเราเนี่ยบางทีอาจจะไม่รู้ข้อมูลหรือไม่อัปเดตข้อมูลเพียงพอ
ครับ ใช่ครับอาจจะมีเฉพาะฐานข้อมูลของเจ้าหน้าที่ประจำต้องพูดง่ายๆแต่ว่าถ้ามีกลุ่มลูกจ้างหรือว่าจ้างเหมาที่เราดำเนินการกับเขามาโดยตลอดหนึ่งปีเนี่ยก็อาจจะต้องเก็บกลุ่มนี้เข้ามาในส่วนนี้ด้วยครับ
อืม อืมอันนี้เสร็จละในส่วนของ ไอ ไอ ที ในแง่ของการนำเข้าข้อมูลแล้ว อี ไอ ที ล่ะครับ
อี ไอที
อีไอ ที คือใครก่อน
อี ไอ ที เนี่ยพูดง่ายๆก็คือผู้มีส่วนได้ส่วนเสียภายนอกแปลว่าต้องเป็นคนนอกองค์กรครับคนนอกองค์กรก็คือคนที่มาติดต่อคนที่มารับบริการคนที่มาติดต่อเนี่ยไม่ใช่เฉพาะประชาชนครับอาจจะเป็นผู้แทนหน่วยงานภาครัฐองค์กรธุรกิจต่างๆที่มาร่วมการทำงานกับกับเราอะนะครับไม่ว่าจะเป็นติดต่อการมารับบริการทุกประเภทนะครับแต่ว่า
อืม
อี ไอ ที เนี่ยการกรอกจำนวนเนี่ยเราดำเนินการโดยการกรอกประมาณการครับพี่แดนคือเราต้องประมาณการว่าทั้งปีเนี่ยปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยที่เรากำลังประเมินเนี่ยนะครับจะมีคนเข้ามาร่วมกี่คนครับ
ถ้าเกิดว่าเขายังไม่ทราบข้อมูลหรอครับ เพราะตอนนี้มันก็แค่เดือนมกราคมใช่ไหมฮะ หลายหน่วยงานที่ใช้ปีงบประมาณก็คือเริ่มต้นวันที่หนึ่งตุลาคมหกห้า
ครับ
ณ วันนี้มันวันที่ ช่วงเดือนมกราคมปีงบประมาณ
ครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบหก ใช่ไหมครับ
ครับ
ยังเหลือเวลาอีกตั้งหลายเดือน เขาจะรู้ได้อย่างไรว่าคนที่มาติดต่อทั้งปีงบประมาณมีเท่าไหร่
ครับ หลายหน่วยงานเนี่ยจะกลับไปดูฐานข้อมูลเดิมที่ในปีที่ผ่านมาครับ ว่าหน่วยงานของเขาเนี่ยตลอดเฉลี่ยเนี่ยหนึ่งปีที่ผ่านมาอาจจะเป็นปีที่แล้วหรือสองปีผ่านมาเนี่ยนะครับ มีผู้มารับบริการประมาณกี่คนครับ ก็จะสามารถทราบจำนวนในในจำนวนที่เรียกว่าประมาณการได้
เป็นประมาณการ
ใช่ครับ เป็นลักษณะของประมาณการครับ
พอประมาณการเสร็จปุ๊บได้จำนวนตัวเลขใช่ไหมครับ
ครับ
ก็เอาไปใส่ไว้ในระบบ ไอ ที เอส เหมือนเดิมหรือเปล่าฮะ
ใช่ครับ ไปกรอกในระบบ ไอ ที เอส นั่นแปลว่าแอดมินเนี่ยต้องเป็นคนรวบรวมแล้วก็กรอก พอกรอกเสร็จปุ๊บอย่างที่เราทราบก็คือว่าระบบจะทำหน้าที่ประมวลผลทันทีว่าค่าขั้นต่ำเนี่ยมีจำนวนเท่าไหร่ครับ
อืม ในการบันทึกข้อมูลลงในระบบ ไอ ที เอ เอส หลายๆท่านสอบถามกันมา
อืม
อืม
ว่าปีนี้ต้องใส่ชื่อผู้มาติดต่อหรือรับบริการเหมือนเดิมหรือเปล่า เพราะเห็นมันมีเมนูฟังก์ชันนี้ในระบบ ไอ ที เอ เอส อยู่เนี่ย
ใช่ครับพี่เดียก็โดนถามมาเยอะนะครับพวกเราโดนถามมากันเยอะเลยว่า
ใช่ค่ะ
เอ๊ะ เราต้องแนบรายชื่อเข้ามาในระบบหรือเปล่านะครับ ปีนี้จะต่างกับปีที่ผ่านมาครับ ในส่วนที่การแนบรายชื่อเข้ามาในระบบ ในปีนี้นะครับ เราไม่ได้กำหนดให้มีการแนบรายชื่อเข้ามาในระบบ ก็คือไม่ต้องแนบ กรอกเฉพาะจำนวนประมาณการเท่านั้นนะ
อืม
อ่าใช่ค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นไอ้ตัวเมนูเนี่ยก็เป็นเมนูที่มีไว้เป็นฟังก์ชันเดิมเผื่อไว้ในกรณีที่ต้องใช้
ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ
แต่ปีนี้ไม่ต้องใช้
ใช่ครับ
ถูกต้องค่ะ
เพราะฉะนั้นท่านก็ไม่ต้องไปแตะ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
ระบุแค่จำนวนอย่างเดียวแล้วก็กดส่งขออนุมัติได้เลย
ใช่ครับ
อ๋อเสร็จปุ๊บทำยังไงต่อบ้างครับกดส่งขออนุมัติเสร็จปุ๊บ
เมื่อผู้บริหารตรวจสอบ
อืม
นะครับ และกดอนุมัติแล้วเนี่ย หลังจากนั้นเนี่ย ในช่วงระยะเวลาเดือนที่มีการเก็บข้อมูล อี ไอ ที เนี่ย
อืม
แอดมินเนี่ย ต้องทำหน้าที่ในการประชาสัมพันธ์ครับ
เอาพูดถึงเรื่องประชาสัมพันธ์เดียเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมกระบวนการในการส่งเสริมให้คนเข้ามามีส่วนร่วมในการตอบประชาสัมพันธ์ทำอย่างไรบ้างครับ
ค่ะ ค่ะในการประชาสัมพันธ์นะคะก็คือแอดมินเข้าไปในระบบ ไอ ที เอ เอส นะคะแล้วก็เหลือบดูนะคะตรงมุมบนขวาของจอนะคะจะมีรูปกระดิ่งนะคะท่านก็กดเข้าไปนะคะแล้วมันก็จะมีช่องทางนะคะของการตอบแบบวัดการรับรู้นะคะ กดเข้าไปนะคะก็จะเจอกับ คิว อาร์ Code นะคะของ จะระบุเป็น คิว อาร์ Code ของการตอบแบบวัดการรับรู้ของผู้มีส่วนได้ส่วนเสียภายในนะคะ ไอ ไอ ที ซึ่งใน คิว อาร์ Code ตรงนี้นะคะตรงมุมด้านล่างซ้ายนะคะจะมี โค้ดของหน่วยงานนะคะเป็นตัวอักษรผสมกับตัวเลขนะคะหกตัวนะคะอันนี้ท่านก็สามารถที่จะกดดาวน์โหลดแล้วก็เอาไปทำโปสเตอร์เผยแพร่หรือว่าเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ผ่านช่องทางอื่นๆได้เลยนะคะแล้วก็นอกจากนี้นะคะด้านล่างนะคะในหน้าเดียวกันนี้แหละค่ะก็จะมี คิว อาร์ Code นะคะประชาสัมพันธ์การตอบแบบวัด อี ไอ ที นะคะหรือว่า
อืม
คิว อาร์ Code ที่เอาไป ถามบุคคลภายนอกนะคะ ถึงการรับรู้นะคะของการดำเนินการของหน่วยงานนี้แหละค่ะ ท่านก็ดาวน์โหลดนะคะ แล้วก็เอาไปเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ อาจจะไปประชาสัมพันธ์ผ่านทางเว็บไซต์นะคะหรือว่าประชาสัมพันธ์ผ่านทางจุดที่ท่านให้บริการก็ได้นะคะ
อืม มันเป็น คิว อาร์ Code ตัวเดียวกับที่ผ่านมาหรือเปล่าสมมุติเขาทำไว้แล้วเขามีสื่อที่เคยผลิตไว้ใช้ของเดิมได้ไหมครับเดีย
อืม ใช้ของเดิมได้ค่ะเป็น
เป็นคิว อาร์ Code เดียวกัน
ถูกต้องค่ะ
อ๋อเพียงแต่ว่าในปีนี้ถ้ามันจะมีอะไรที่แตกต่างในส่วนของการประชาสัมพันธ์ก็คือโค้ดของ ไอ ไอ ที
ใช่ค่ะ
เหมือนกันไหมครับแต่ละหน่วยงาน
แต่ละหน่วยงานโค้ดไม่เหมือนกันนะคะ ต้องบอกว่าโค้ดตรงนี้นะคะ แอดมินนะคะ ประชาสัมพันธ์เพียงแค่บุคคลภายในหน่วยงานท่านเท่านั้นนะคะ
อย่าหลุด
ใช่ค่ะ อย่าหลุดนะคะ อย่าหลุดไปภายนอกนะคะ แต่ละหน่วยงานโค้ดจะไม่เหมือนกันค่ะ
พอเราเอา คิว อาร์ Code กับตัวโค้ดไปเวียนให้คนภายในทราบคนภายในก็จะเริ่มเข้ามาสู่กระบวนการตอบแบบวัด ไอ ไอ ที
ใช่ค่ะ
เช่นเดียวกันกับ คิว อาร์ Code ของ อี ไอ ที ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ทีนี้ไอตัว คิว อาร์ Code เนี่ยหลายหน่วยงานก็สอบถามกันมาเหมือนกันนะครับว่าเอ๊ะถ้าเกิดสมมุติว่าเราเอาไปประชาสัมพันธ์ในที่ทำการของหน่วยงานเนี่ยบางทีคนอาจจะรู้ไม่เยอะ
อืม
ค่ะ
นะครับบางทีคนอาจจะเข้าไม่ได้มันมีวิธีการในการอื่นในการเข้ามาตอบแบบวัด ไอ ไอ ที เออขออภัยแบบวัด อี ไอ ที อื่นอีกไหมฮะ
ค่ะ อี ไอ ที เนี่ยต้องบอกว่าช่องทางการตอบมี สาม ช่องทางหลักๆด้วยกันนะคะส่วนแรกก็คือหน่วยงานประชาสัมพันธ์นะคะ
อืม
ให้กับบุคคลที่มารับบริการติดต่อนะคะ หรือว่าผู้มาติดต่อ
ก็คือตัวคิวอาร์ Code นั่นแหละ
ใช่ค่ะ
อ่า
นะคะ เป็นช่องทางแรก ช่องทางที่สองนะคะ ท่านผู้มาติดต่อนะคะ อาจจะรับฟังข่าวสารนะคะ อยากเข้าไปดูเว็บไซต์ ไอ ที เอส เข้าไปได้โดยตรงนะคะ แล้วก็กรอกชื่อหน่วยงานนะคะ search ขึ้นมานะคะ ก็จะมีถามว่าท่านเป็นผู้รับบริการของหน่วยงานไหมนะคะ ท่านก็เข้าไปตอบได้ อันนี้ก็คือเป็นส่วนที่ส่งเสริมการมีส่วนร่วมของภาคประชาชนให้เข้ามาตอบเองนะคะ
ที่เว็บไซต์ ไอ ที เอส ดอท เอ็น เอ ซี ซี ดอท จี โอ ดอท ที เอช
ถูกต้องค่ะพี่แดน
อยู่ตรงไหนครับเดีย
อ่า เว็บไซต์ตรงนี้ใช่ไหมคะ
ตัวคำตอบช่องในการเข้าตอบ
อยู่หน้าแรกเลยค่ะ
หน้าแรกเลย
อืม
ใช่ ให้ search ชื่อหน่วยงานค่ะ
เปิดขึ้นมาปุ๊บ เจอเลย
เติมได้เลย
ใช่ค่ะ
อ๋ออ่ะวิธีการที่สามคือ
อ่าวิธีการที่สามนะคะ ก็คือสำนักงานปปชนะคะ หรือว่าในฐานะที่เราเป็นผู้ประเมินเนี่ย เราก็จะมีหน้าที่นะคะ ในการเก็บนะคะ สำรวจข้อมูลนะคะ ของการรับรู้ของเอ่อผู้มีส่วนได้ส่วนเสียภายนอก ซึ่งเราเก็บร้อยละสิบของร้อยละสิบอีกทีที่หน่วยงานประมาณการเข้ามาค่ะ
เพราะฉะนั้น อี ไอ ที ก็เปิดหลายช่องทางมาก
ใช่ครับ
เป้าหมายก็คืออยากจะให้คนเข้ามามีส่วนร่วมให้เยอะๆ
ถูกต้องค่ะพี่แดน
หน่วยงานประชาสัมพันธ์ได้เลยเต็มที่นะครับไม่
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
สะดวกสแกน คิว อาร์ Code เข้าทางเว็บไซต์ก็ได้
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับนอกจากการประชาสัมพันธ์แล้วเมื่อกี้นี้เดียบอกว่าจะมีการเก็บข้อมูลโดยปปช.ด้วยมิว
ใช่ครับปีนี้
การเก็บข้อมูลโดยปปช.ปีนี้เป็นยังไงฮะ
ครับ ปีนี้เนี่ยเราเมื่อกี้เมื่อสักครู่เราบอกว่าเราไม่ให้แนบรายชื่อเข้ามาในระบบใช่ไหมครับ
อืม
ทางสำนักงานปปชเนี่ยจะทำการวิเคราะห์ครับ
อืม
วิเคราะห์โดยอาศัยข้อมูลนะครับจากแหล่งข้อมูลต่างๆของเราว่าหน่วยงานเนี่ยมีบทบาทภารกิจอะไรและกลุ่มเป้าหมายที่มักจะมาติดต่อกับหน่วยงานเนี่ยเป็นกลุ่มใดบ้างครับโดยเราจะดำเนินการเก็บข้อมูลโดยการสัมภาษณ์นะครับในเชิงคุณภาพกับกลุ่มประชากรกลุ่มนี้ครับ
พอเราเก็บข้อมูลคำถามก็คือหน่วยงานเขาสงสัยมาโดยตลอดครับว่าปปชเนี่ยจะทราบได้อย่างไร ว่าใครที่มาเป็นคนติดต่อรับบริการปปชจะไปเอาข้อมูลมาจากไหนปปชจะไปเก็บจากใครครับ
ครับ ข้อมูลเนี่ยเราสามารถหาได้จากหลายแหล่งเลยครับพี่แดนไม่ว่าจะเป็นการวิเคราะห์ในบริบทครับเนื้อหาในพื้นที่สาธารณะที่มีการเปิดเผยเป็น
อืม
Public นะครับกลุ่มข้อมูลจัดซื้อจัดจ้างนะครับซึ่งเราสามารถที่จะประสานงานแล้วก็เข้าถึงข้อมูลดังกล่าวได้รวมไปถึงคณะอนุกรรมการหรือคณะกรรมการต่างๆซึ่งหน่วยงานภาครัฐเนี่ยอาจจะมีบางหน่วยที่มีเหมือนเหมือนกันลักษณะใกล้เคียงกันในเป็นหน่วยงานประเภทเดียวกันก็อาจจะเป็นกลุ่มที่เราเข้าไปถึงข้อมูลต่างๆเหล่านี้ได้แล้วก็นำเขาเนี่ยมาเป็นส่วนหนึ่งของการประเมิน
อืม
ITA ในปีนี้ครับ
อาจจะมีการติดต่อไปที่หน่วยงานไหมครับ
อาจจะมีการติดต่อไปที่หน่วยงานบ้างนะครับเพราะว่าบางครั้งเนี่ยกลุ่มเป้าหมายที่ค่อนข้างที่จะยากหรือว่าทาง มีกลุ่มเป้าหมายพิเศษเนี่ยที่เราคิดว่าน่าจะมีนอกเหนือจากกลุ่มที่เราวิเคราะห์ไว้เนี่ยนะครับอาจจะมีการประสานไปยังแอดมินนะครับเพื่อให้แอดมินได้แจ้งข้อมูลเพิ่มเติมนะครับโดยหน้าที่ในการเก็บเนี่ยจะเป็นหน้าที่ของเราโดยส่วนเดียวนะครับโดยเป็นการสัมภาษณ์การสอบถามนะครับกับผู้ที่มาติดต่อหรือรับบริการหรือผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสียที่มีความเข้มข้นมากกว่านะครับผู้ที่มารับบริการด้วยครับ
ทีนี้พูดถึงโครงสร้างของตัว น้ำหนักของแบบวัด อี ไอ ที นิดหนึ่งซึ่งเป็นสิ่งที่หลายคนสงสัย
ครับ
แบบวัด ไอ ไอ ที ผมคิดว่าทุกคนรู้กันแล้วว่ามีสัดส่วนน้ำหนักอยู่ที่ร้อยละสามสิบของค่าคะแนนการประเมินไอ
ครับ
ที เอ มันจะมีสัดส่วนน้ำหนักของคะแนน อี ไอ ที ที่เปลี่ยนไปในปีนี้ เดิมเนี่ยสามสิบเป็นก้อนเดียวเลย
ใช่ครับ
ปีนี้แบ่งออกเป็น สิบห้า สิบห้า
สิบห้า
ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
มิวอธิบายให้ฟังหน่อยได้ไหม สิบห้า สิบห้า มันแบ่งกันยังไงมันคืออะไร
ครับในปีนี้คือแบบวัด อี ไอ ที เนี่ยหรือข้อมูล อี ไอ ที เนี่ยมีสามสิบคะแนน
อืม
นะครับสิบห้าคะแนนแรกเนี่ยเป็นส่วนที่หน่วยงานดำเนินการประชาสัมพันธ์อย่างที่พี่เดียบอกนะครับไปเอา คิว อาร์ Code ประชาสัมพันธ์ในหน่วยงานนะครับส่วนนี้จะคิดเป็นคะแนนสิบห้าคะแนนทั้งหมดนะครับรวมไปถึงคนที่ walk in เข้ามาในหน้าเว็บไซต์
อืม
ไอ ที เอ เอส เข้ามาตอบนะครับกลุ่มนี้ก็จะอยู่ในสิบห้าคะแนนแรกนะครับ
ก็คือกลุ่มที่ประชาสัมพันธ์ไปยังสาธารณะให้เข้ามาตอบ
ใช่ครับ ใช่ครับอีกส่วนหนึ่งนะครับสิบห้าคะแนนหลังเนี่ยเป็นส่วนที่สำนักงานปปชหรือสำนัก ไอ ที เอ นี่แหละนะครับในฐานะผู้เก็บข้อมูลเนี่ยจะเป็นผู้รวบรวมข้อมูล
อืม
ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียภายนอกที่ตอบแบบเข้ามาส่วนนี้ที่เราที่ทางสำนักงานปปชเก็บเนี่ย คิดเป็นสิบห้าคะแนนครับพี่แดนครับ
ทั้งในส่วนของส่วนกลางและต่างจังหวัดด้วยไหมฮะ
ใช่ครับทั้งส่วนกลางและต่างจังหวัดครับ
ก็คือสำนักประเมินคุณธรรมความโปร่งใสและสำนักงานปปชประจำจังหวัดทั่วประเทศ
จังหวัด ใช่ครับ
จะกระจายกันเก็บข้อมูล
ใช่ครับ
คนที่มาติดต่อหรือรับบริการ
ถูกต้องครับ
จนครบจำนวนกลุ่มตัวอย่างขั้นต่ำที่กำหนดไว้ในหลักเกณฑ์การประเมิน
ใช่ครับ
ก็จะมีสัดส่วนเป็นสิบห้าคะแนน
ใช่ครับในตัวนี้คิดเป็นสิบห้าคะแนนจะแยกกันโดยสิ้นเชิงนะครับแต่ว่าเวลาคะแนนนำมาประมวลรวมกันเนี่ยนะครับก็จะเห็นว่าทั้งสองส่วนเนี่ยไม่ได้มาคิดรวมกันแบบปีที่ผ่านมาอย่างปีที่แล้วเนี่ย หน่วยงานเก็บได้จำนวนหนึ่งสำนักงานปปชไม่ว่าจะเป็นจังหวัดนะครับหรือว่าส่วนกลางเก็บได้จำนวนหนึ่งเนี่ยเราจะคะแนนมาเฉลี่ยกันแต่ปีนี้เราแยกถังให้เห็นอย่างชัดเจนครับ
อืม ผมเห็นความแตกต่างอย่างหนึ่งระหว่างสองถังนี้ก็คือถังหนึ่งเนี่ยเป็นถังสาธารณะ
ครับ
ที่เปิดให้ใครก็ได้ ที่เคยติดต่อรับบริการ รับรองตนเองเข้ามาใช่ไหมฮะว่าง่ายๆรับรองตนเองเข้ามา
ใช่ครับ ครับ
แล้วก็ร่วมประเมินกับหน่วยงานนั้นได้เลย
ใช่ครับ
บริการเป็นยังไงติดต่อสื่อสารดีไหม
ใช่ครับ
ทั้งทาง คิว อาร์ Code ทั้งทางเว็บไซต์แต่อีกส่วนหนึ่งที่เป็นส่วนของปปช.ก็คือส่วนที่มีกระบวนการวิเคราะห์
ครับ ใช่ครับ
ใช่ไหมครับดูว่าเอ๊ะเป็นกลุ่มจะซื้อจัดจ้างหรือเปล่าเป็นกลุ่มที่รับบริการตรงตามภารกิจเข้าใจงานจริงๆหรือเปล่าไม่ใช่เพียงแค่มาหน้าเคาน์เตอร์แล้วก็จบหรืออะไรอย่างนี้
ใช่ครับ
จะมีความเข้มข้นในการคัดเลือกกลุ่มตัวอย่างมากกว่า
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นตัวค่าคะแนนก็เลยมีสัดส่วนสิบห้าคะแนน
ใช่ ถูกต้องครับ
จริงซึ่งข้อมูลในส่วนนี้สิบห้าคะแนนกับสิบห้าคะแนนของทั้งสองกลุ่มนี้เราก็อาจจะนำมาเปรียบเทียบกันก็ได้นะฮะว่าระหว่างการรับรู้ของสาธารณะทั่วไป
ใช่ครับ
กับกลุ่มที่ถูกคัดเลือกมาอย่างเข้มข้นเนี่ย
ครับ
มีความสอดคล้องอย่างค่าคะแนนมากน้อยขนาดไหน
ใช่ครับ จริงๆ ปีที่ผ่านมาเนี่ยค่าคะแนนก็สามารถที่จะใช้ในการพัฒนาองค์กรได้เช่นเดียวกัน แต่ว่าในปีนี้นะครับทางสำนักงานปปชเราก็มีโจทย์ใหญ่ว่าเอ๊ะจะทำยังไงให้ทุกกลุ่มเป้าหมายเนี่ยไม่ว่าจะเป็นกลุ่มใหม่ที่เข้มข้นหรือผู้หรือเป็นประชาชนที่มาติดต่อหน้างานเนี่ยสามารถที่จะเข้ามามีส่วนร่วมได้ เราจึงกำหนดกระบวนการนี้ขึ้นมาครับให้เราวิเคราะห์ในเชิงลึกเก็บทุกกลุ่มเป้าหมาย ซึ่งเป้าหมายของเราก็คือว่าเมื่อทุกกลุ่มเป้าหมายมีความกระจายอย่างหลากหลาย มีสัดส่วนที่เพียงพอแล้วเนี่ยจะทำให้คะแนน อี ไอ ที เนี่ยสามารถสะท้อนภาพการให้บริการ หรือภาพการปฏิบัติงานของหน่วยงาน ในมุมมองของคนภายนอกทุกทุกทุกมุมอะครับทุกรอบด้านเนี่ยนะครับคะแนนตรงนี้มันจะช่วยให้หน่วยงานสามารถนำไปปรับปรุงและพัฒนาได้อย่างตรงจุดมากยิ่งขึ้นครับ
ผมว่ามันอุด pain point อีกอย่างหนึ่งด้วยนะ
ค่ะ
ในช่วงที่ผ่านมาหลายคนก็ตั้งคำถามเกี่ยวกับเครื่องมือการประเมิน ไอ ที เอ ว่าเอ๊ะบางหน่วยงานเนี่ยเปิดให้ คนที่จัดถูกจัดตั้งเข้ามา
อืม
แล้วมาตอบแบบวัดใช่ไหมฮะ
อืม
ตอบแบบวัดเอ่อ อี ไอ ที หรือ ไอ ไอ ที ก็แล้วแต่เนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่ง อี ไอ ที อย่างเงี้ย
ครับ
ใช่
ซึ่งบางทีมันอาจจะไม่ได้สะท้อนความเป็นจริงเท่าไหร่
ใช่ครับ
หลายฝ่ายก็มีความคิดเห็นมาเช่นทางฝั่งของเอ่อทางกรรมาธิการบ้างแหละทางฝ่ายวิชาการบ้าง
ใช่ครับ
ทางหน่วยงานภาครัฐเองบ้างแหละก็สะท้อนมาว่าเอ๊ะมันน่าจะมีกระบวนการที่มีการคัดเลือกคนที่มาตอบให้มันเข้มข้นมากกว่านี้
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นสัดส่วนวิธีการในการตอบของปปช.ก็จะเข้ามาแก้ pain point ในส่วนนี้
ใช่ครับ
จะทำให้ได้ภาพของค่าคะแนนที่มันมีความมีที่มาที่อาจจะแตกต่างกัน
ใช่ครับ
แต่ว่าสามารถเปรียบเทียบกันได้ว่าเฮ้ยสาธารณะเปิดไปเป็นแบบนี้แล้วถ้าเกิดว่าคัดเลือกให้เข้มข้นคะแนนมันจะเป็นอย่างไร
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
ใช่ค่ะ
โอเคครับเพราะฉะนั้นปีนี้ก็มีความแตกต่าง
ใช่ครับ
มีความแตกต่างนะครับทีนี้พอเราระบุจำนวนกลุ่มตัวอย่างนะครับระบุจำนวนประชากรได้จำนวนกลุ่มตัวอย่างเสร็จปุ๊บ ขั้นตอนต่อไปก็จะเข้าสู่กระบวนการในการตอบแบบวัด ไอ ไอ ที ละ แบบวัด อี ไอ ที ละใช่ไหมฮะ
ครับ
ระบุจำนวนกลุ่มตัวอย่างนะครับมีการประชาสัมพันธ์แล้วก็เข้าสู่กระบวนการในการตอบแบบวัด ไอ ไอ ที
ครับ
เรามาเริ่มทีละแบบวัดกันเลยดีไหมครับ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวไปเริ่มที่แบบวัด ไอ ไอ ที กันก่อนเลยแล้วกัน
โอเคค่ะ มาเริ่มที่แบบวัด ไอ ไอ ที กันก่อนเลยนะคะ แบบวัด ไอ ไอ ที เนี่ยต้องบอกว่าจะถามนะคะ ความเห็นนะคะ ของผู้มีส่วนได้ส่วนเสียภายในหรือว่าบุคลากรที่ปฏิบัติงานในหน่วยงานนะคะ เกินกว่า หนึ่ง ปีขึ้นไป ซึ่งแบบวัด ไอ ไอ ที ตรงนี้นะคะ หลังจากที่ท่านได้รับนะคะ คิว อาร์ Code ที่แอดมินของหน่วยงานนะคะ ได้ทำการประชาสัมพันธ์แล้วนะคะ ก็สแกน คิว อาร์ Code นะคะสแกนมาปุ๊บนะคะ จะเข้าสู่หน้าจอระบบนะคะ ก็จะปรากฏชื่อของหน่วยงานนะคะ แล้วก็ให้ท่านนะคะ ใส่โค้ดของหน่วยงานนะคะ ที่อยู่มุมล่างซ้ายเล็กๆนะคะ เป็นตัวเลขกับตัวอักษรผสมกัน หก ตัวนะคะ ลงไป หลังจากนั้นกดยืนยันค่ะ พอกดยืนยันเสร็จแล้วนะคะ ก็จะเข้าสู่หน้าจออีกหน้าจอหนึ่งนะคะ ให้ท่านใส่เบอร์โทรศัพท์มือถือนะคะ ของท่านลงไปนะคะ เพื่อขอรับรหัส โอ ที พี นะคะ รอสักครู่หนึ่งนะคะ ระบบก็จะส่ง เอส เอ็ม เอส มานะคะ เป็นตัวเลข หก ตัวนะคะ กรอกตัวเลข หก ตัวนั้นลงไปนะคะ แล้วก็ใส่ช่องนะคะ ระบุรหัสยืนยันนะคะ จากนั้นกดเข้าสู่ระบบนะคะ ระบบก็จะนำพาท่านไปนะคะ ที่หน้าจอนะคะ ที่จะมีคำถามกรองเด้งขึ้นมาด้วยนะคะพี่แดนนะคะ
อืม
เขาจะถามว่านะคะ ท่านเป็นบุคลากรของหน่วยงานนะคะ ที่ปฏิบัติงานให้กับหน่วยงานมาเป็นระยะเวลาไม่น้อยกว่า หนึ่ง ปีหรือไม่
อันนี้ต้องอ่านให้ดีนะ
อืม
ใช่ค่ะ
อืม
เพราะถ้าไม่เข้าเงื่อนไขก็คือไม่ต้องตอบ
ต้องอ่านให้ดี ถูกต้องค่ะ
อ่า
อันนี้ก็จะเป็นคำถามกรองอีกขั้นหนึ่งนะคะ
ครับ
หลังจากนั้นนะคะ หากท่านปฏิบัติงานเกินกว่า หนึ่ง ปีนะคะ กดยืนยันเข้าไปนะคะ กดว่าใช่นะคะ แล้วก็จะมาเจอหน้าจออีกหน้าจอหนึ่งนะคะ จากนั้นก็ให้กดเข้าไปนะคะ ก็จะปรากฏนะคะ แบบวัดการรับรู้ สามสิบ ข้อค่ะ
ก็คือเข้าไปจัดการตัวแบบวัดนั่นแหละอยากจะตอบอะไรก็ตอบลงไปในนั้นเลย
ถูกต้องค่ะ
ใช่ไหมครับถ้าสรุปง่ายๆก็คือว่า กรอก โค้ดของหน่วยงานก่อน พอกรอกโค้ดเสร็จปุ๊บใช่ไหมครับก็มากรอกตัว รหัส โอ ที พี ใส่หมายเลขโทรศัพท์กรอกรหัส
ค่ะ
โอ ที พี แล้วก็จะเข้าสู่ตัวแบบวัดได้เลย
ถูกต้องค่ะ
นะฮะก็ขั้นตอนง่ายๆนะครับทีนี้ถ้าสมมุติว่า ผมเคยเข้ามาตอบละ ผมอยากจะมาแก้แบบวัดที่ผมเคยให้คะแนนไว้อีกครั้งหนึ่งทำได้ไหมครับเดีย
ได้เลยค่ะ สำหรับปีนี้นะคะ สามารถที่จะแก้ไขแบบวัดได้ตลอดช่วงเวลาการตอบก็คือตั้งแต่มกราคมถึงมิถุนายนเลยค่ะ
อืม ก็ทำได้เรื่อยๆเลย
ใช่ค่ะสมมติว่าท่าน
ทำได้เรื่อยๆเลย
ในตอนแรกนะคะ อาจจะให้ความเห็นอย่างนี้ไปนะคะ ทำงานไปสักระยะหนึ่งนะคะ ความเห็น อย่างข้อการใช้งบประมาณมีการรับรู้มากขึ้น สามารถเข้าไปแก้ไขข้อมูลได้ค่ะ